ถ่างขาให้มากที่สุด
ยายทำได้ใช่ไหม
โน้มเลยยายทำแบบหัวติดพื้นอะ
โอ้โห
โน้มไปข้างหน้า
ท่าที่สองคือเป็นท่าเปิดชีพจรแล้วตอนนี้คือมีชีพจรอยู่ไหม
มี
เมโย
ใช่ไหม
ค่ะ เหมือนแฟนกวินตรงเนี้ยยึดมากแข็งมาก อุ้ย
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนพยายามรีวิวคลิปนี้นะคะคือเราจะมารีวิวอุปกรณ์ค่ะทุกคนที่เป็นภูมิปัญญาของคุณตาแสวงก่อนที่เราจะไปรีวิวอุ๋มจะให้ดูการแต่งตัวของอุ๋มในวันนี้ก่อน เสื้อเหลืองค่ะ ถุงเท้าส้มค่ะและรองเท้าแดงค่ะนี่คือถ้าไปเล่นบอลลูนสีนี่คือชนะแล้วนะโอเคปะโอเค
ก็อยากจะพูดแค่นี้ทีมงานมีปัญหาอะไรอะ
มาเริ่มรีวิวกันเลยค่ะคลิปนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมารีวิวอุปกรณ์ภูมิปัญญาของคุณตาแสวงมันคืออะไรทีมงานเอามาดิฉันนั้นได้เห็นอุปกรณ์ชิ้นนี้จากรีวิวของพี่อูนไดมอนเกนจากทาง TikTok แล้วคือของมันต้องมียิ่งเป็นคนปวดหลังแบบอุมอิม
ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อปวดต้นคอปวดทุกอย่าง
ที่ถือนี่คือมันหนักนะประมาณกี่กิโล 5.5 กิโลค่ะทุกคนนี่คืออุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราคลายกล้ามเนื้อเป็นไม้นะคะไม้ทั้งอันเลยหนักประมาณ5กิโลเดี๋ยวมาเริ่มใช้งานกันได้เลย อ่ะมาเดี๋ยวเรานะคะจะให้เกี้ยวจากกินคีนมาลองทำอันนี้กับเราน้องเกี้ยวคะมาค่ะปรบมือ วันนี้ <laughs> เรานั่งรีวิวเนี่ยแล้วเราการแต่งตัวเราแบบเนี้ยเราได้เหมือนกันนะลุควันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีทั้งหมด8ท่าเดี๋ยวเราแบ่งกัน1 ถึง 8เป็นเกี้ยว ท่าแรก
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวดิ
ฮะ
อะไรคือแบ่งกัน1 ถึง 8มันมีกี่ท่า
มันมีทั้งหมดอะ8ท่า
อ่ะ
1 ถึง 8เป็นเกี้ยวมาท่าแรกมาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะนานท่าแรกนะคะขึ้นไปยืนบนแท่นยืนเฉยๆเป็นไง อุ้ย
จริงอ่ะเขาบอกว่าถ้าคนที่ไม่เคยลองอ่ะ เริ่มแรกอ่ะให้หาอะไรพิงไว้
อ่ะ
โอ้ย
ชอบมากที่นี่ในการที่ให้กูทำก่อนแล้วค่อยบอกว่าจริงๆอ่ะเบิร์กินคีนเป๊ะ
นี่ไง นี่ไง อ่ะขึ้นไปยืนบนแท่นยืนเฉยๆให้ส้นเท้าชิดขอบไม้ของแท่นยืน ปลายเท้าทั้งสอง
มันยืนตรงๆไม่ได้ยืนตรงก็ล้มดิ
แบบนี้แหละคือเป็นการยืดปลายเท้าทั้งสองข้างแยกออกจากกันเป็นรูปตัววี <laughs> จับไว้ที่เขาบอกให้จับ <laughs> อุ้ยจริงเหรอยืนไม่ได้พี่จริงเหรอ
คิดว่าเล่นมั้งเนี่ย
<laughs> แขนทั้งสองข้างแนบลำตัวไว้แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ10 ครั้ง
อย่าเพิ่งเอาแขน เอาหายใจทีละทีก่อน
<laughs> มาชิดขอบเป็นตัววีแขนแนบลำตัว นับ1 ถึง 10
มันตะคริวจะแดกแล้วนึงนะปวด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 
นับ1 ถึง 10
เป็นคนไม่ออกกำลังกายด้วยถึงเช้าเจ้าสิบ
รู้สึกยังไงสัมภาษณ์หน่อย
ตึงโอ้ไม่พูดเยอะหรอกตึง
ท่านี้นะคะแก้ปวดขาและเป็นตะคริว
เดี๋ยวนะท่านี้คือแก้ปวดขาและเป็นตะคริว
แก้ เป็นตะคริว
กูทำแล้วเหมือนกูเป็นตะคริว
เอาขอลองว่า
เหี้ยปวดจัดปลายเท้าทั้งสองข้างแยกออกเป็นตัววี
นี่ไงยืนได้ตัวตรงด้วย
แขนทั้งสองข้าง
ใช่ อ๋อคือสมมุติถ้าทำได้มันจะตรงแบบนี้ใช่ปะ
แยกตัวไว้ คือมันทำได้แล้วเพราะว่าดูรูปร่างของพุงของตัว
เฮ้ยท่าที่หนึ่งอุ๋มอิ๋มทำได้ค่ะและท่าที่หนึ่งเกี้ยวทำไม่ได้ค่ะต่อไปค่ะทุกคนเป็นท่าที่สองท่าที่สองคือเป็นท่าเปิดชีพจรแล้วตอนนี้คือมีชีพจรอยู่ไหม
ไม่
มีอยู่ ยืนตัวตรงกางแขนมือคว่ำลง
ตลกแน่ๆ ใช่ไหม เอากลางมือสะบัดแขนสะบัดมือต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอา
ต้องทำแบบนี้ก่อนประมาณ5 ถึง 10 ครั้ง
เกี้ยวไม่ต้องเปิดชีพจรไหม
ขึ้นแล้ว เฮ้ยนี่ไงก็เริ่มตัวตรงขึ้นแล้วนะ
เฮ้ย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 
เสร็จแล้วก็แกว่งแขนทั้งสองข้าง
เหมือนแพนกวิน
ยังไงวะแหมหรอ
แกว่งข้างคืออย่างนี้นี่เอออย่างเงี้ยขวาซ้ายขวาซ้ายไม่ต้องเสร็จแล้วแกว่งแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้าและข้างหลัง
นี่เหรอ นี่ไงทำไมอ่ะ
เออแค่นั้นเอง
แล้วไม่สะบัดมือแล้วเหรอ
ก็เมื่อกี้ให้สะบัดมือแค่5 ถึง 10 ครั้งไง
มันแยกกัน
ก็ฟังเมื่อกี้พูดว่าเออแขนแล้วก็สะบัดมือแล้วก็ค้างอยู่แล้วก็ต่อเลย เนี่ยเราก็ต่อถ้าอย่างงี้รู้อย่างงี้รู้อยู่ถ้ามันอยู่มันก็ไปอย่างงี้
ไอ้ที่ทำ50 ถึง 100 ครั้งอ๋อโอเคอันนี้จะเป็นท่าเปิดชีพจรใช่ไหมเออตอนนี้โอเคนะส่วนขาก็คือรู้สึกว่าการยืนแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันไปถึงหลังอ่ะหมายถึงว่ารู้สึกผ่อนคลายหลังมากขึ้นเพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่หลังอ่ะยึดมากแบบกล้ามเนื้อยึดอ่ะเก็ตป่ะเพราะทำงานอ่ะต่อไปท่าที่สาม
3
สาม
4
ดูลำบาก
5 6 7
อุ้ยมันคือเสียงอะไร
8 9
คือท่านี้เหมาะสำหรับคนที่นั่งยองๆไม่ได้ก็คือเป็นการยืดอ่ะไปอ่ะเกี่ยวอ่ะแบบนี้อ่ะเห็นปะมาอ่านมา
ถ่างขาให้มากที่สุด
โห
โน้มตัวไปข้างหน้า
ยายทำได้ใช่ไหม
โน้มเลยยายทำแบบหัวติดพื้นอะ
โอ้โห
โน้มไปข้างหน้าแล้วกลับมองข้างหลังอีกต่างหากโน้มตัวไปข้างหน้า
แบบนี้ อ่ะ
โน้มข้างหน้าสิ
โน้มแล้วอ่ะ
ยายเขาโน้มติดนี่เลยนะคือหัวอย่างนี้เลย90องศา
อุ้ย ต้องค้างไว้เหรอ
ค้างไว้ประมาณ3ชั่วโมง
เอามืออะไปแตะปลายเท้าแล้วก็โน้มไปข้างหน้า
โน้มไปข้างหน้าโน้มนับ1 ถึง 10แค่นั้นแหละ
โอเค10แล้ว
ถูกต้อง
โอเคอ่ะเกียร์ไปลองทำได้แต่คือทุกคนท่านี้อ่ะยากจริงคือเส้นตรงเนี้ยยึดมากแข็งมาก
มันจะทำได้ยังไง
อุ้ย
ว่าแล้วสัตว์ว่าแล้ว
กูมันหลับ
เดือนแค่นี้จริง
อ่ะโน้มตัวไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้า
ๆนมแล้ว
โน้มตัวไปข้างหน้า
นมแล้ว นมเลย
โน้มแล้วอ่ะแล้วทีนี้ท่าของมันจะเป็นซ้ายขวาแบบนี้นี่นี่อ่ะทำซ้ายขวาสลับมา เอาขวาสลับไปสบายไหมรู้สึกสบายไหม
นี่
สบายเนาะ
อยากไปสบายเลยตอนนี้
อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้เก้าอี้มหัศจรรย์ของคุณตาแสวง
มหัศจรรย์จริงๆ
มหัศจรรย์จริงๆอ่ะมีความรู้สึกยังไงกับสินค้าตัวนี้คะคุณ
ชอบนะแต่ยังไม่คิดจะซื้อ ซื้อให้แม่
ได้
ซื้อให้น้องๆที่บ้าน
แต่เรา
เรานั่งก่อน
นั่งก่อนไม่ใช้
เดินให้สบายก่อน
เขาบอกว่าคือเพิ่งเริ่มใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะยังแบบนั่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะได้ผลดีก็คือให้ทำวันละ2 ครั้ง ทำก่อนอาบน้ำเช้าแล้วก็เย็นครั้งละ10 ถึง 15 นาทีเนี่ยสบายเลย
นี่ครั้งเดียวเนี่ยสบายเลยตอนเนี้ยเหมือนเห็นนี่เห็นพ่อรออยู่เนี่ย
เห็นควันไม่ไป
ไม่ไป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 
ถ้าเราทำแล้วมันตึงมากไงพอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะแบบผ่อนคลายมันเป็นตัวช่วย
ยังไม่ไป อ่ะใครมีอาการปวดลงปวดหลังหรือว่านั่งทำงานนานๆอุปกรณ์นี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวช่วยแล้วกัน
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะทีมงานปูพิมพ์ซื้อมาประมาณ300กว่าบาทเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้แคปชั่นแล้วกันเนาะเผื่อ
อยากซื้อให้แม่
อ่ะเอาตามนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ด้วยนะให้กับช่อง Wonderful สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะไม่ลอง
Channel อยากซื้อให้แม่แม่อายุ90แล้วนะปะ
ทำได้
แบบแม่ขึ้น
บอก แม่เห็นพ่อเลยอย่างนี้
ตอนนี้คืออยากลุก
ลุกดิ
ไม่ได้ลุกไม่ขึ้น ต้องหาอะไรมาจับว่ะ
นี่จับฉัน โอเค อันนี้มันมีพรมสองฝั่งอ่ะมันใช้ได้สองฝั่งเหรอ
มันกลางอย่างนี้ป่ะเนี่ยไว้วางอย่างนี้
ไม่มันก็เล่นไม่ได้ไม่กำลังงงว่าทำไมมีพรมสองฝั่งแสดงว่าเขาคิดมาแล้วว่ามันต้องใช้ได้เว้ย เดี๋ยวสมมุติถ้าเราจะใช้ฝั่งนี้
เดี๋ยวแป๊บ
นี่ไงเราจะใช้ฝั่งนี้ไงเพราะฝั่งนี้เรารีวิวไปแล้ว
แต่เมื่อกี้ ไม่ใช่ละนี่กูว่าชัวร์นี่ กูว่าแล้ว นี่เลย อันเนี้ยที่วางตัววีวางส้นเท้า
เสีย
และอันนี้นะประเด็นเลยตรงนี้ตัวล็อกเขาอย่างงี้
นี่ไงมันเป็นมุมของมันน่ะ
ใช่อันนี้คือดีนะกูไม่ตายไปนี่คือท่าเนี้ย
เนี่ยคือ
นี่ล็อกอะไรของกูวะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยกูไม่ตายเลยดูถ้าเมื่อกี้กูพลาดเป็นอย่างเงี้ยโป๊ะปัก
ตายค่ะเดี๋ยวน่ากลัวมากแล้วคือสรุปทุกคนสรุปก็คือให้ใช้ด้านนี้วิธีการสังเกตง่ายก็คือเนี่ยไม้ตรงเนี่ยจะพอดีกับส้นเท้าของเรา
หน้าทิ่มเลย นี่
เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้มันจะต้องมีอะไรแบบยึดข้างหลังเราทีมงาน
ข้างหลังไม่ว่าตรงเนี้ยกูจะตายป่ะ
<laughs> แล้วอันนี้มันล็อกไง